ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นเรือจริงแล้วนะจ๊ะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ยังอยู่ในทริปของภูเก็ตนะทุกคน แต่คลิปนี้เนี่ยกานต์จะพาทุกคนไปดำน้ำกับกานต์ดีกว่าเนาะ ซึ่งกานต์อ่ะไม่ได้ดำน้ำมาหลายปีแล้วทุกคน ก็จะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะ ไม่เสียเวลาไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือตรงอ่าวฉลองแล้วนะ ก็จะเป็นจุดขึ้นเรือของเราตรงนี้นะทุกคน ทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นเรือจริงแล้วนะจ๊ะเนี่ยก็ท่าเรือเลยเด้อ อันนี้นะลำของเราทุกคน ระหว่างเดินทางอ่ะเขาก็มีเอ่อ snack box ให้มากินก่อนด้วยนะ ตอนนี้มาถึงเกาะแรกแล้วนะทุกคน เกาะมีชื่อว่าเกาะปิเละลากูนนะ ซึ่งเขาบอกว่าสวยมากๆเลย เดี๋ยวมันจะต้องนั่งเรือหางยาวเกาะเข้าไปเนาะ ก็เดี๋ยวรอขึ้นหางยาวแล้วเราเข้าไปข้างในกัน
Give me one more reason why I should stay. 'Cause you got two minutes, two minutes to explain. You better come up with something smart to say.
ข้างหลังนะ ที่บอกว่าเป็นปิเละลากูนเนาะ สวยมาก
Mm. I heard them whisper behind my back. I saw them glancing my way. I saw the look when his eyes met yours. I heard you whisper his name. A different scent in your perfume.
อันนี้นะทุกคนเขาเรียกว่าถ้ำไวกิ้งนะ หรือว่าเป็นถ้ำรังนกนะทุกคนตรงนี้ ซึ่งเมื่อกี้นะ เราออกมาจากทางตรงนี้นะ ตรงปิเละลากูนเนาะ แล้วก็ออกมาใช่ไหม แล้วก็มาจะมาเจอตรงนี้ที่เป็นเกาะ เอ่อไวกิ้งถ้ำไวกิ้งใช่ไหม ก็ไม่ห่างจากอันถ้ำเกาะเมื่อสักครู่นะ ก็คงเป็นบริเวณเดียวกันนั่นแหละ ก็คือเขาจะให้เป็นจุดลงลงไปดำน้ำเล่นน้ำทะเลเนาะ แล้วก็วันนี้ทั้งวันก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดเดียวที่เราสามารถลงน้ำทะเลได้นะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูใต้ทะเลกันว่าเป็นยังไง ถ้าทำได้นะ วันนี้คลื่นแบบแรงมาก สภาพแย่แล้ว ตอนนี้ก็มาแวะกินข้าวกลางวันกันที่เกาะพีพีดอนนะทุกคน เดี๋ยวเขากินข้าวก่อนเนาะ ก็ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะทุกคน อย่างที่บอกตอนนี้อยู่เกาะพีพีดอนเนาะ ส่วนที่จุดดำน้ำเมื่อสักครู่นะ กานต์ก็เก็บภาพได้มาน้อยมากๆเลยเสียดายเหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งด้วยลมมันคลื่นมันลมมันแรงเนาะ คลื่นมันก็ค่อนข้างแรงประมาณนึง แล้วก็ดำมันก็เลยอาจจะทุลักทุเลนิดหน่อย เออใต้น้ำอ่ะก็จะเจอปลาค่อนข้างน้อยนะ ก็เลยอาจจะเอาภาพมาฝากทุกๆคนแบบไม่เยอะเท่าไหร่ก็เสียดายเหมือนกัน ซึ่งอย่างที่บอกตอนนี้คือ คือเกาะพีพีดอนใช่ไหมคะ นี่ดูข้างหลัง เนี่ยก็เดี๋ยวจะถึงเวลาละ เดี๋ยวจะไปเกาะอื่นต่อเลยละกันเนาะ ตอนนี้นะก็มาถึงอ่าวมาหยาแล้วนะทุกคน ตอนวันที่กานต์มาโชคดีมากคือเขาเปิดให้เราเข้าไปเที่ยวนะ ก็คือแต่ต้องขึ้นจากด้านหลังของเกาะนะ แล้วก็เดินต่อไป ซึ่งโชคดีในวันที่เรามาก็ได้มาที่อ่าวมาหยาพอดีนะ เนี่ยก็
Girl, I'm a wild one. I make some reckless moves, but I lay it down for you. Nothing but my necklace and shoes, and I know that you're a good girl, but you got a little devil inside, and I knew that you would, girl. I felt that fire from miles. So baby, come over and just let me hold ya. I'll be your holder, and you'll be my beat. Baby, I'm gonna love ya. Girl, you're gonna see. I swear your love, it makes a good man out the bad boy in me. Do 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 do. Your loving makes a good man out the bad boy in me.
I'm a
ที่จริง อ่าวมาหยาก็เป็นอ่าวที่กานต์อะอยากมามากๆเลยนะ แต่ด้วยเขาก็ปิดเกาะเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติเนาะ แล้วนี้ก็ได้มาแล้วก็แบบดีใจมากแล้วก็คุ้มค่าที่มานะ เพราะว่าเนี่ยเวลาเรามองด้วยตาเปล่าอะ ด้วยตาเราเองจริงๆอะ มันสวยมากๆเลยทุกคน ชอบมากๆ อุ๊ย ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะ แบบว่า ข้างหลังอะ สามคนนั้นน่ะ สามคนตรงเนี้ย ทุกคน G งาน G อันนี้คือด้านหลังที่เราจะต้องเดินไปอ่าวมาหยาด้านหน้านะ คือเขาก็จะมาจอดเรือตรงนี้ให้เราได้เดินขึ้นไปนู้นเนาะ
แต่
แค่ตรงเนี้ยเธอ ดิฉันเพิ่งแบบสังเกตจริงๆว่าเออตรงเนี้ยก็น้ำใสมากๆเลยนะเพื่อแวะดูเหมือนแบบว่าดูปลาโลมานะ ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้เจอปลาโลมานะทุกคนเราจะมาดูกันว่าเราจะเจอปลาโลมาหรือเปล่านะคะเขาก็มีบาร์บีคิวให้นะคนละสองไม้ แล้วก็เอามากินบนหน้าเรือเด้อ มานั่งดูกันว่าเราจะมาเจอปลาโลมาหรือเปล่านะคะ สรุปนะทุกคนไม่เจอปลาโลมา เสียใจแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็สนุกมากเลยนะ ทุกเกาะทุกอ่าวเลยนะ ชอบมาก
ต้องเต้นเรียกพระอาทิตย์ค่ะ คุณพี่ใครจะเป็นเอ่อตัวแทนดีคะมาเร็ว
เรามาดูพระอาทิตย์ตกนะ อยู่เนี่ยจิ๋วๆตรงนี้ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า เพราะว่าเมฆมันบังอะเนาะ แล้วก็มาดูบรรยากาศข้างๆก่อนดูพระอาทิตย์ตกนะ เนี่ย
นั่งดูเออก็นั่งดูด้านหน้า
สวยเด้อ
ด้านหน้าตรงนั้นที่ดวงอาทิตย์กำลังตกลงมานี่คือแหลมพรหมเทพนะคะ
โอ้
ที่เขาไปดูวิวกัน
ใช่
ตรงนี้
เห็นไหมเราได้ดูแหลมพรหมเทพด้วยเราได้ดูพระอาทิตย์ด้วย
ก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะทุกคนวันนี้ใช่ไหมเราก็ไปหลายเกาะเลยไปเกาะพีพีเป็นปิเละลากูนอะไรพวกนี้เนาะอ่าวมาหยาก็การชอบมากๆเลยแต่ละที่ก็สวยมากๆเลยนะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะตอนดำน้ำน้ำมันค่อนข้างแรงเนาะแล้วก็ปลามันก็ไม่ค่อยมีเลยอาจจะถ่ายมาได้ไม่เยอะนะทุกคนแล้วอ่าวมาหยาไปตอนที่น้ำมันอาจจะ ลดลงเนาะ แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะทุกคน เป็นทริปที่กานต์ก็รู้สึกชอบมากๆเลยนะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกันนะ ไปแล้วดีกว่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กานต์ด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ไปละ บ๊ายบาย